แล้วครับ เอาแล้วได้ตักแน่ทีนี้
ใส่เดือนนะ
โอ้เหยื่อไส้เดือน นี่ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับเดี๋ยวมาลุ้นกัน
นี่แน่นอนตักสิครับไปลุ้นอะไรเล่า
อ่า เขาบอกว่าปลานิลครับปลานิล โอ้ขึ้นน้ำแล้ว
นู่นสวิงอันนี้ไม่ใช่สวิง
นี่สวิงครับนี่สวิง โอ้ ไส้เดือนเป็นเหตุแล้วโอ้
เผาเผาเอ้ยไม่ใช่เอาไปเผาบ้าน
เฮ้ย
<laughs> อาจารย์ มาแล้ว
มาแล้วครับมาแล้วครับ
โอ้ย ไม่ใหญ่ว่ะ
หือี อุ้ยอุ้ยหนักหนักหนัก
กินอะไรอ่ะ
ฮะ
ดูที่มันกินอะไรอ่ะ
คงเป็นไส้
ไส้เดือนอ่ะ
ไส้เดือนแหละ
โอ้ยเม็ดโฟม
นี่ใช่เหรอ
มาดูดิเนี่ยเม็ด
ขึ้นไม่ได้มาเอาที่ ขึ้นไม่ได้นะมันจมอยู่เนี่ย <laughs> โอ้
โอ้ยกินเม็ดโฟม
โอ้ย จมตมจมตม มาอีกแล้วครับ
อุ้ยขันกันวะเป็นตัว
คราวนี้คันไหลเลยอ่ะ
เป็นตัว
ฮะ
ขันคันนี้ขันนี้ ขันคันแรกนี่
พันเนี่ย
เออนี่หมุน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  อย่าวัดนะหมุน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 
หมุนช่วยครับหมุนช่วย
อุ้ย ใหญ่ว่ะ
ใจเหรอ
อืม สบายหรือเปล่าเนี่ยวะ เดี๋ยวพกหน้าก่อน
มันยังไม่มีอะไรเลยเนี่ย
ใช่ไหม
ตัวนี้ไม่พันอะไรเลย
ไม่น่าโดนมั้งสาวขึ้นมาแล้ว โอ้โหนี่มานี่แล้ว
ไปเข้ากลางแล้วอุ้ยไม่เกี่ยวกับคันนี้เลย
ปล่อยเลยปล่อยเลย มามานี่แล้ว
เอาแล้วตากอีกแล้วครับ
ตื้อๆ
นี่
สบายหรือเปล่าวะ
คันไหลเลยนะครับ จ้วกเลยอ่ะ แล้วปลาก็เข้ามาแล้วด้วยตัวนี้ ลงไปอีกแล้วครับ ตักแล้วครับผม
เราเป็นนินเถอะ สวายเนี่ย
โหไผ่ขึ้นอ่ะ เฮ้ย
ไม่รู้ปลาอะไร
ปลาอะไรไม่ขึ้น
นินนินนินปลานินปลานินปลานิน
ปลาสวายแน่เลย ฮะ
ปลานิน
อุ้ยนินจริงด้วยอุ้ย เฮ้ยนี่มันเกาะมาอย่างนั้นอ่ะ
เอาดิเอาดิเออ
เอาแล้ว
เอาดิเอาดิ
ฮะเกาะคีบ
ฮะเกาะปากสิ
คีบ
อย่าเพิ่งติด
เกาะคีบ
คีบที่ไหนปะ
คีบคีบเชื่อเถอะนะ ดูครับ จะไปไปดูว่าเกาะคีบหรือเกาะอะไรโอ้ นี่ คีบไหม
ตัวนี้ตัวใหญ่กว่ามั้งนี่
มาดูมาดูครับก่อคีบไหม นั่นไงกูว่าแล้วไงก่อคีบ
มันหลุดจากปาก
ไม่ใช่เลยเห็นเห็นอยู่เมื่อกี้
โอ้ตัวนี้ใหญ่กว่าว่ะ
โอ้ก่อคีบถึงว่าคันไหลจ้วกลงไปเลยอ่ะ
ตัวนี้ใหญ่กว่า
โอ้ แต้มสาม
แล้วมันจะมีด้วยนะไอ้คันหลุดเมื่อกี้ด้วย
เออ มาอีกแล้วครับมาอีกแล้ว มาอีกแล้วครับ
มาไม่ให้หลุดแล้วมา
เออสวิงพร้อมแล้วครับ
ใหญ่กว่าก็ให้ตัวเนี้ย
เออ ที่ ไม่ใช่ช็อกเกอร์แล้วกัน
มามามาตรงกลางตรงกลางคุณโจเร็วเร็วมาถึงแล้ว
กำลังลงกำลังลง
ตีไปด้วยนะนี่
action action
เอาเอาเอาเร็วเร็วเร็ว
มาแล้วครับมาแล้วครับ มาแล้ว ทีเดียวทีเดียวโอ
สองเลย สองเลยฉัน้มันได้การ
ย ยุยย
ดี
ู
มันได้การ
ทีเดียวเลย
มันสุดยอดจริงๆนะเซนโจนะสุดย
<laughs>
อด ตีไปเมื่อกี้เลยนะเซนโจหลุดไปเมื่อกี้
สุดยอดครับสุดยอด